เราของไทยใจพักรักในหลวง พระองค์ห่วงปวงราชพระบาทท่าน ทรงศึกษาหาแนวแล้วประทาน พระทรงงานนานช้ามาสู่ไทย อุปถัมภ์ค้ำชูศาสนา พระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ สับเหมอภาคหลากชนสนพระทัย หลอมหัวใจให้อยู่รู้พึ่งพา ทศพิธราชธรรมนำของราช ทรงเปลืองปราฉลาดล้ำทำรักษา ศูนย์รวมใจไทยท่วนล้วนศรัทธา พระปรีชามหาราชของชาติไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ขอนำเสนอเรื่องราวที่ประชาชนชาวไทย และคนราชภัฏควรจดจำไปจนวันตาย ที่พ่อหลวงของพวกเรามีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประชาชนชาวไทยในทุกๆด้าน และที่สำคัญ ประเทศไทยเป็นเมืองเกษตรกร พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อชาวไร่ชาวนา และพระองค์ยังมีพระมหากรุณาธิคุณ ยังได้พระราชทานนามว่าราชภัฏมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาได้มีการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษขึ้น ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พวกเราพร้อมแล้วที่จะเทิดทูนไว้เหนือเกล้า โดยผ่านเรื่องราวการแสดงที่มีชื่อชุดว่า องค์เดียวในโลก คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอเชิญบทเพลงประจำสถาบัน ประจำสถาบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ สาม สี่
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงเซียจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ขอเสียงปรบมือดังๆให้พวกเขาอีกครั้งครับ สุดยอดทุกอย่างนะครับมากจริงๆนะครับผมโดยเฉพาะพลุสุดท้ายก็คือ